โดนแย่งบ่อยด้วย
Ultimate.
อืม
Love at first shot.
โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
This
หลวงพ่อจะเล่นผมเฮ้ยหลวงพ่อเล่นผมว่ะเฮ้ย
is
หลวงพ่อโอ้โหบิณฑบาตเหรอครับเนี่ย
Aiming
บิณฑบาตเหรอครับ
for your
มันจบบ้าน
บ้านของเรา
กูแพ้จริงเหรอวะเนี่ยฮัลโหล
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
มา ลุยครับ เดี๋ยวขึ้นมหาลัยไปเรียนต่างประเทศปะเนี่ยแชมป์
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เรียนไหนเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เรียนต่างประเทศ จะได้เจอกันไหมวะ
What is love? Love at first shot.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ้าวจัดไป2 เม็ดแล้วนะ เล่นแครี่ที่ไม่ถนัดเหรอ โอ้โหมันจะเสียดาวฟรีเอาดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใจเย็นก่อน
รวมตัว
ใจเย็นแหม่ เอเลนดอร์มาจะไปลาดยังไงล่ะจากอะ
I play only for you.
เดี๋ยวเกมนี้มาเอลสุมา อมขี้หมาบ้วนใส่หน้าพี่เลยถ้าพี่ตายเกมนี้ เล่นเอลสุ ตัวหลักนะเว้ยตัวหลักนะเว้ย ตัวหลักนะเว้ย
For your heart.
First blood.
อาจ่าเอาก้อนใหญ่ๆนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดีครับน้าสวัสดีครับพี่กิตสวัสดีครับ
I love music, but I love you more.
มาเลย challenge ก็จัดไปสิโมเลนไหมล่ะแหม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มี challenge สบายเลยบอกไว้ก่อน
Witness our love.
โมเลนนี่ยังแจ๋วเลยอ่ะนะครับ
ตามฉันมา
Music is
ไปไหนวะ
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
เกมนี้มันเอาเอเลนดอร์มาอย่างเงี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บนเยอะเหรอ
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
ไปเล่นน้องผมเยอะ ล่างฟรีเลยบนเยอะจัด ต่างคนต่างเวทนะได้อยู่แล้วปะ สวยสวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
What is love?
teleport มาทำไมวะ ยีน่าเข้าขวายีน่าเข้าขวาระวัง
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
This one is for you. I love music, but I love you more.
เคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนเพื่อนระวังนะระวังนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ผมยังเติมตังค์ในนี้ไม่ได้เลยพี่ว่าจะสมัคร แอปหลุมมาเปย์ให้อยู่โอ้โหพูดจริงหรือเปล่า คุณพูดแล้วคุณต้องทำ ด้วยนะคุณรู้ตัวไหม
I play only for you.
คุณต้องทำด้วยมาดูเอลสูผมเพลินๆดีกว่าครับ ขอบคุณมากน้องแค่คิดก็ดีใจแล้วว่ะ
Witness our love.
ตึงขนาดนี้นะครับไม่เปย์พี่ได้ยังไงนะ ชนะมา10เกมต่อเนื่องแล้วเราจะเก็บ win rate 20 เกมติดนะครับ
Music is love.
จัดไป 20 เกมติดอยู่แค่เอื้อมนะตอนนี้10 เกมติดไปแล้วนะครับชนะต่อเนื่องนะ มันก็ไม่ค่อยจะง่ายเท่าไหร่หรอกนะทุกคนในบางครั้งเนี่ย
Aiming for your heart.
เอาเปล่าพี่เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ เอาป่ะ ป้าไทยสวัสดีครับคุณเบ ลเจอกันอีกแล้วนะครับ
What is love?
ผมชื่อเบลที่ไหนวะเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เปลี่ยนชื่อให้ผมได้ทุกครั้งเลยนะครับ
An ally has been defeated.
First shot.
ฝากดูแลป้อมด้วย
อาญามันอยากจะเปรี้ยวกับผมจริงๆเลยบน2ตลอดเลยเฮ้ยน้องแชมป์โดนหนักว่ะเฮ้ยยังไงวะเนี่ยเกมนี้ offlane มันเกิดเราเล่นยากนะยีน่าเกิดอะ
Love is in the air.
สู้ๆครับสู้ๆสู้ๆ
รวมตัว
ไม่เป็นไรพี่เป็นประกันชั้นหนึ่งให้เอง
Aiming for your heart. I love music, but I love you more. Aiming for your heart.
Teleport มา teleport มา
This gentleman
ยีน่า มันว่างขนาดนั้นเหรอจ๊ะ
Love at first shot.
ยีน่าว่างแบบขนาดนั้นเลยเหรอโห teleport มาจังเลย
I play only for you.
บ้านแดงคอมเมนต์คุยกันได้นะครับขอบคุณมากครับผมบ้านแดงแม่งดูกันสงบเสงี่ยมเจียมตัวมาก บ้านแดงสำหรับพวกสายนั่งดูนะครับแนะนำบ้านแดงเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพราะว่าภาพชัดภาพสวย delay ช้าแต่ภาพโคตรสวยมากๆนะครับ สวยจริงๆครับ
เคลียร์เลนก่อน
ภาพดี
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สวัสดีครับผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยเดี๋ยว ลัมเบอร์ดีครับถ้าจะเล่น
What is
roam นะ ตำแหน่งซูมผมไม่ค่อยดีว่ะ ซูมช้างป่า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Aiming for your
เฮ้ยกลางโดนปะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นานๆทีเอ้าโหยยีน่ามา
เลนกลางของเราถูกโจมตี
กลางโดนนะ
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Double kill.
เคลียร์เลนก่อน
Love at first shot.
กำลังไป
เจ็บไม่จำหายาเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
I love music, but I love you more.
เอาตัวที่ยังมั่นใจ ผมคิดว่าทุกตัวเล่นได้หมดอะอยู่ที่เราถนัด เอาถนัดก่อนตอนนี้ <laughs> อย่าเพิ่งสนเบต้านะครับ
ฝากดูแลป้อม
แต่ถนัดก็อยู่ในกรอบของแบบเราต้องชนะบ่อยนะยิ่งเล่นยิ่งแพ้ก็ไม่น่าเล่นนะครับ
I play only for you.
กำลังไป
นานๆทีได้หยิบเอลสูเนาะตัวเมนนะครับเพราะว่ามันหลุดบ่อยหลุดบ่อยไหมไม่บ่อยเลยนะโดนแย่งบ่อยด้วย
Ultimate.
ล่างโดนล่างโดนน้องแชมป์พี่ฝากล่างหน่อย ตูมแบบนี้แม่งใครจะเล่นด้วยวะเนี่ย
ของเราถูกโจมตี
แม่งใครจะเล่นด้วยวะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
Is dead.
Super creep
เฮ้ยยีน่ามา
ไปแล้ว
คุณไอ
Onslaught.
ยก
An ally has been defeated. An enemy has been
มันเลื้อยเอ้ายีทำไมหยานไม่ดูเพื่อนหยาน
tower.
โอ้
An ally has been defeated.
โอ้ ไอ้นี่มึง
Love at first shot.
โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็บอกแล้วไง
Time to go.
หยานเขาเดินเพลินไปนิดนึงนะ
Love is in the air. Aiming for your heart.
อย่าเพิ่งชมเยอะบางทีก็ซูมไม่โดนเยอะแยะไปนะครับ
Here's to the good times.
คุณนี้ก็ติดตามนะครับ
Love at first shot.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไม่มีคนเติมเลยนะยีน่าจะเล่นเรา
Ally has been defeated.
เฮ้ย
Your tower
มาสิ
destroyed.
พอเล่นเข้าแล้ว
Aiming for your heart.
ไปก่อนครับ ไม่โดนว่ะเสียดาย
ถอย
This one is for you.
ฮายาเข้า
An ally has been defeated.
ฮายาลำหนี
Love at first shot.
ไปเล่นนะ ยีน่าตัวเดียวที่กลัวเลยมีอันติไว้ดึงครั้งเดียวเองนะครับ
Love.
ตูมยัดไม่ได้วะ ถอยก่อนถอยก่อน มันพยายามจะเมคเพย์สู้กับเรานะ
Aiming for your heart. Witness our love.
กลัวยีน่าตัวเดียว อุ้ยเกือบยกโดน
Love at first shot.
เอเลนดอร์แม่งผิวว่ะ เฮ้ยโดนปะเอ้าไม่โดนได้ไงวะเนี่ย
Only for you.
เอเลนดอร์ผิวจัง
This gentleman
หลวงพ่อจะเล่นผมเฮ้ยหลวงพ่อเล่นผมว่ะเฮ้ย หลวงพ่อโอ้โหบิณฑบาตเหรอครับเนี่ย บิณฑบาตเหรอครับ
for your heart.
เออ
An enemy has been defeated.
เอ้ย เดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บนึง SP ต่ำ
Nice.
An ally has been defeated. Dominating.
สวยสวยสวยไปไปไป
And for you. Love at first shot.
ไม่เคยเจอเอเลนดอร์เก่งๆสักทีเลย
This one is for you.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ทางไม่หายวะแม่ง Dark Slayer ได้นะ ฮายาครับสวย ต้องเน้นฮายาอย่างเดียว อย่าให้มันได้เล่นได้ลำไอ้ตัวเนี้ยมันดื้อ
In the air.
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
แชมป์ดักไว้เดี๋ยวพี่ไปแป๊บหนึ่งน้องแชมป์ มันไม่ถึงว่ะแชมป์ ไอ้ที่แม่งเลื้อย
An ally has been defeated.
Sorry.
Legendary!
For you. Nice.
ยีน่าดักอยู่แถวนี้ปะวะ ยีน่าดักอะ
What is love? Love at first shot. Aiming for your heart.
ยีน่าจะเข้าหรือเปล่าครับเฮ้ยหยานเอาต่อเลยเพื่อน สวยเล่นเล่นเล่นได้นะแต่ไม่มีซูมนะไม่มีซูมซูมหนึ่งซูมหนึ่ง ระวังยีน่าครับ
Ultimate ยังไม่พร้อม
First shot.
ลันดอลันดอโดนสวย มาทำไมวะลันดอ
For our love
Dark Slayer ออกมาแล้ว
for you.
ยอมให้ผมซูมหรอ
Your heart.
หน้ามารับเลย
This is
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เหมือนเขาจะ flicker พลาดนะ
Been defeated. Your team destroyed a tower.
เอ้ยเพื่อนโดนดิ ปล่อยเลย
Skill Ultimate
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
เฮ้ยไม่ถึงอ่ะเพื่อนฟอร์เรนโทษนะไม่ได้ไปเลย
ถอย
โอ้ฟอร์เรนแม่งลำยับเลยว่ะ
Skill Ultimate Dark Slayer ยังไม่เกิด Dark Slayer ยังไม่เกิด
ซีเรียสมาก
Skill Ultimate ยังไม่พร้อม
Music is love.
Shut down.
Dark Slayer ยังไม่
มันที่เทนโดนอ่ะคือมันเข้าไม่ได้จริงๆครับทุกคนเนี่ยมันเข้าไปแล้วมันคือทีมเขามี slow เยอะนะครับเราก็จะโดนสาวแบบนี้แหละ ผมคิดว่ามันเข้าไปแล้วไม่น่าไหวอ่ะนะครับ
Aiming for your
ซูมให้โลหน่อย ยีน่าเข้าอีกแล้ว
love at first shot. Sorry.
เจ็บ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 ล้มดิ สายมีสายมีเฮ้ยเอาหลวงพ่อเข้าเวรแล้วกู โอ้ยซวยละ โอ้ยพลาดเอาเอเลนดอร์จบล่างเวรละ
Your tower has been destroyed.
เหี้ยแล้วว่ะ งานเข้าละ หยานสวยครับหยานโอ้ยผมโยนมากเลย เฮ้ยแต่หยานตึงอยู่มั้ง
Enemy onslaught.
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นนะเหลือกันแค่นี้ แม่งโคตรโถมเลยว่ะ
Minaho Nathaparan
หลังๆมาแม่งเริ่มโดนหนักแล้ว
Ibaban.
กำลังจะได้ก่อเกิดนะครับ จ้าอย่าเข้าไปโดนฮายาเยอะนะ เป็นห่วงวะ ล่างโดน หยานไปด้านล่างก่อน โอ้โหเติมครับเติม
ถอย ถอย เคลียร์เลนก่อน
I play only for you.
เลดเกมมันฟรียากจัง
Aiming for your heart.
โดนฮายา
Love at first shot.
ฮายาเจ็บ หยาดมันจะ เอาเอเลนดอร์ได้ก็ดีนะสวยสวยสวย สวยสวยสวยเอเลนดอร์ล้มสวย เล่นได้เล่นได้ไม่มีเอเลนดอร์ละเล่นได้ พอเล่นดันบนไว้ก่อนนะ
Love is in the air.
เอาล้าง อีกอะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอา dark ได้ครับมา บนเราไม่ได้ดันไว้ก่อนอะ
Nice.
ช้างโดนผมละช้างโดนช้างโดนกดธนูท้องแล้วนะเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
You have defeated an enemy.
โอ้เฮียปล่อยไวเกินว่ะกู
Aiming for your heart.
หลวงพ่อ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  แม่งเอ้ยปล่อยให้ยีน่ามันรอดได้ไงวะ ปล่อยไวไปหน่อย ไม่เอาอ่ะจ่าไม่น่าได้มั้ง
What is love?
เดี๋ยวได้ปล่อยยีน่ารอดเลยเมื่อกี้
This one is for you.
ยังไม่ทันจะฟื้นเลยปล่อยละ ตัวที่น่ากลัวที่สุดเลยคือยีน่าครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยจะกล้าซูมมาด้วย เอเลนดอร์เดอะบีดเหรอวะ ใจเย็นนะใจเย็นนะเคลียร์เลนก่อนนะ
I love music, but I love you more.
หยานอยู่ ล่างนะครับ ไหวหาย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 ยีน่าแม่งจ้องแม่งตาเป็นมันเลย แม่งจ้องผมจังวะ อะไรนักด่าวะยีน่าฮะ อย่าปล่อยผมนะผมโดนยีน่าโถมได้นะ
รวมตัว
ฟอร์เรนโมโหแล้วกูไม่ไหวแล้วฟอร์เรนบอก ตามทางก่อนตีบ้านก่อนเพื่อนตีบ้านก่อนหลวงพ่อดูหลวงพ่อให้ผมด้วย หลวงพ่อจะเข้าผม
แตกหมดแล้ว Super creep จะถูกปล่อย
จีน่าจะมี flicker หลวงพ่อ
Is take.
มึงก็ไปกลับวัดไปหลวงพ่อไป โอ้ย เอ้ยโดนเยอะโดนเยอะ
ถอย ถอย
ฟิกทิ้งเลยดีกว่านะครับ เอาสาม ทางช็อตนี้
Music is love. Nice. Witness our love.
เขาจะเอา dark อะดิ แม่งจะซวยตรงนี้แหละ มันได้ dark มันจะจบเราได้
Love is in the air.
รวมตัว รอฉันก่อน อย่าเพิ่งบวก แยกบัฟฟ้าศัตรูเลย
ปล่อยนะ เล่นต้องรับนายมั้ง
What is love?
รวมตัวฉันมา
ทำไมเล่นไปเล่นมามันตึงวะเนี่ย นะครับฟอร์เรนระวังโดนจบนะ คุณล้มไม่ได้นะฟอร์เรน ฟอร์เรนเดี๋ยวบวกทำไมเขาเติมเยอะ น้องแชมป์โอ้โห
I play only for you.
เคลียร์เลนก่อน โจมตี
This one is for you.
เอเลนดอ ร์
หนีดิโห
เคลียร์เลนก่อน
I love music, but I love you more.
เดียว wave อย่างเดียวเว้ย
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยแพ้ว่ะ แพ้ว่ะเพื่อนแพ้ว่ะยีน่าเอาผมยีน่าถึงตัวผม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ย มันจบบ้าน
บ้านของเรา
กูแพ้จริงเหรอวะเนี่ยฮัลโหล
No date for you. Love it.
อะไรวะไม่โดนฮายาได้ยังไง เฮ้ยโหย ไปฟอร์เรนไปเร็ว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
แม่งไม่โดนฮายาได้ไงวะ
Music is love.
ตูไม่โดนเลย ไม่กล้าเดินออกไปมากนะครับโดน
Witness our love.
เอลสูมันจะแพ้คอมโถมวะ
What is love?
อย่าพลาดนะไฟเนี้ยต้องอยู่กันครบนะครับ เริ่มใหม่เริ่มใหม่เราได้เปรียบกลับมาที่เราได้เปรียบหยานสวยปะ หยานใจเย็นเพื่อนเต็มเลยหยาน เฮ้ยค้ำหยานให้หน่อยค้ำหยานให้หน่อย
I play only
คีบนเข้านะคีบนเข้าคีบนเข้า หลวงพ่ออย่าปล่อยมันมาหาผมดิแม่งโถมดีจังเลยว่ะ คีบนเข้าครับผม
heart. This one is for you.
มันเจ็บนะสามทางแล้วโดนอ่ะมันเจ็บนะ
Love at first shot.
ตูมันจนเมื่อยไปหมดแล้ว มันมีฮายาว่ะถ้าไม่มีฮายาจะ ไม่ผมจะไม่กังวลเลย
I love music, but I love you.
ฮายามันละลายแทงไวอ่ะ
รวมตัวตามฉันมา
Witness our love.
ล่างโดนล่างโดนหรือเปล่า ถอยก่อนจ้าถอยก่อนเราสองคนไม่ไหวว่ะ
Love is in the air.
หยานมันก็เลดเกมไม่ใช่เหรอทีมเรา แม่งดื้อดีนัก
Your heart.
ติดเคียว ยีหน้าซ้าย เขาโกดแข็ง ใจเย็นใจเย็น
Love at first shot.
ตามฉันมา
ผมรู้สึกว่าผมออกเป็นดูดใหญ่จะคุ้มกว่าวะเกมนี้นะ แม่งวันบายวันหนึ่งเลย
What is love?
โจมตี
เนี่ยติดเขียวปะ แม่งลั่นเต็มซองเลย เอเลนดอร์ล่างนะ
โจมตี
เฮ้ยฟอร์เรนไม่ว่างปะเนี่ยฟอร์เรน เฮ้ยรีบตีเลยรีบตีเลยด่วนเลย
Music
น้องแชมป์ไม่ว่างแน่เลยว่ะ
โจมตี
Here's to the good
ซี่ไปสวย
ตามฉันมา รวมตัวตามฉันม โจมตี
I love music,
ดันเลนข้างก่อนไหม
but I love you more.
ทีมไม่ครบปะดิจะจบยังไงวะ
Aiming for your heart. Love at first shot.
หาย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 
An enemy has been defeated.
มึงมากูกดดูดเลือดเพจเลยมา แม่งเก่งดีจังเลย
An enemy has been defeated. Enemy legendary. Onslaught. Double kill.